สวัสดีอีกครั้งครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2567 นะครับ อยู่กับบรรยากาศการประกวด โคกระบือ ประกวดวัวประกวดควายนะครับ อยู่ที่ตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศการ ประกวดนะครับ การประกวดนะครับ วัวควายนะครับ นี่คืออันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งเพศเมีย ฟันน้ำนมนะครับ เป็นควายเผือกควายดอนนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นเพศผู้ครับ ฟันน้ำนม นะครับ ได้อันดับหนึ่ง นะครับ ท่านผู้ว่าเป็นผู้มามอบรางวัลครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะครับ มาอยู่ใน งานมาเป็นประธานในงานครับ อันนี้คือบรรยากาศการ ประกวดนะครับ อยู่ในสนามครับ กรรมการกำลัง ให้คะแนนครับ นี่ครับ เป็นรุ่น ฟันน้ำนม เพศเมียนะครับ ตอนนี้นะครับ กรรมการเพิ่นกำลัง พิจารณานะครับ ลักษณะ นะครับ อัตลักษณ์ ควายนะครับ ที่จะเป็นแม่พันธุ์ นะครับ ตามลักษณะโบราณเพิ่นบอกไว้นะครับ ตอนนี้นี่ครับ ได้มาแล้วก็คือ นี่แหละครับ ที่หนึ่งนี่ นะครับ หมายตาไว้ลองเบิ่งในใจครับ ว่าตัวใดสิตรงกับ ความคิดของเราครับ อัตลักษณ์ที่ว่า คิดว่าน่าสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ลองเบิ่งนะครับ
6นะครับ หมายเลข8นะครับ
คัดไว้5ตัว คัดไว้แล้วก็ เหลือไป3
พี่น้องลองตัดสินในใจนะครับจะตรงใจกับ
รองอันดับ 1รองอันดับ 2 กับที่1 ที่คัดออก2 ตัวคือตก
กรรมการหรือไม่นะครับ
นะครับ
ณตอนนี้ในสนามนะครับในสนามมีกระบือทั้งหมด5ตัวนะครับ 5ตัว5ชีวิตนะครับ
5ตัว นี่แหละจะคัดเอาที่1นะ
ที่เป็น กระบือที่มีลักษณะเด่นนะครับ ลักษณะเด่นที่จะสามารถถ่ายทอดเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือไทยนะครับ กระบือไทยได้อย่างสมบูรณ์นะครับ จากการทั้งหมด
เนี่ย5 ตัว
11 หมายเลขนะครับ 11 หมายเลขคัดสรรเหลืออยู่ 5 หมายเลขนะครับเราจะคัดเป็นรางวัลที่
นี่ที่เหลือ
1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ คัดเป็น 3 รางวัลนะให้หลุดสักครู่นะครับ ก็คือเป็นรุ่นฟันน้ำนมนะครับ ตั้งแต่เลขเกิดถึงฟันน้ำนมยังมีอยู่นะครับ รุ่นฟันแท้นะครับ รุ่นฟันแท้ก็นับจากฟันน้ำนมร่วงไป 1 คู่ ฟันแท้ก็เริ่มเกิด ผลการตัดสิน การประกวดกระบือ เพศเมียฟันน้ำนม
นี่หมายเลข
หมายเลขที่ ชนะการประกวด ลำดับที่1หมายเลข ที่ ชนะการประกวด รางวัลที่3ได้แก่ หมายเลข
วันที่3
3
3นี่ได้เห็นไหมรางวัลที่3เห็นปะได้เห็นปะผมบอก
ผลการประกวด
เนี่ย ผมบอกว่าได้ตัวนี้
กระบือเพศเมีย
ผมสี่ไปพูดเห็นปะ
ฟันน้ำนม รางวัลที่2ได้แก่
ตัวพุ่นบอกว่า สองตัวนี้แหละนะ
หมายเลข 6
เลข6นั่น
รางวัลที่1การประกวดกระบือเพศเมีย ฟันน้ำนมได้แก
เลขที่หมายเล่ข1อ๋อ ที่1
หมายเลข 1
เลข1ควายดอนได้ ควายดอนได้ ควายดอนได้อีหลีนะ หมายเลข1ลักษณะเลยเนาะมันได้มา
ตรงใจไหมครับ
ไม่ได้กระเล้งอยู่หรอวะ
ขอเชิญทีมงานคณะกรรมการ
เป็นควายเผือกนะครับเป็นควายเผือก
นะครับ
นี่หมายเลข1นะครับ นี่ได้อันดับ
ติดรางวัลหมายเลขร่วมถ่ายภาพ คณะกรรมการครับ
สวยมันสวยต่ำหน่อยหนึ่งเนาะ
ผลการตัดสินนะครับผลการตัดสินนะครับรางวัลที่1นะครับ กระบือเพศเมียฟันน้ำนมนะครับก็คือหมายเลข1นะครับรางวัลที่2นะครับกระบือเพศเมียฟันน้ำนมหมายเลข6ครับ รางวัลที่3กระบือเพศเมียฟันน้ำนมหมายเลข3ครับ
สามตัวได้
ฟาร์มควายงามนะครับลำดับที่
เจ้าทะเลทอง
3 นราวิทย์
นะครับ
นราพงศ์นะครับเตรียมกระบือไว้เลยนะครับซึ่ง ลำดับต่อไปนี้นะครับ
ขอโทษครับ อันนี้เอามาโชว์มาครับเอามาโชว์ซื้อนะครับ
ท่านผู้ว่าเยี่ยมชมบ้าน วิถีชาวโนนทองแล้วก็จะมามอบรางวัลแล้วก็มอบถ้วยรางวัลแล้วก็มอบ
ตอนนี้รีดน้ำเชื่อขายยังครับ รีดแล้วมันบอกครับ
ใบประกาศให้กับ
หลอดละเท่าไหร่ฮะ หลอดละ500ครับ
ในป่าในส่วนที่ประกวดแล้วนะครับท่านครับ
ตอนนี้อายุหลายมันเลยครับ 6 ปีเนาะ
ในส่วนที่ยัง
ความสูงนะครับ
ส่วนที่ยังที่ไม่ได้รู้ผล
โอ้ครับ
นะครับก็ เราก็จะ
แต่ว่าได้ความยาวหลายเนาะ
คณะกรรมการก็จะ
ความยาว
ประกวดไปเรื่อยๆนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับ
นะครับ นี่สิเป็นนี้ ได้ความยาวครับ
แต่ละฟาร์มนะครับที่ท่าน
สูง 175นะครับพี่น้อง
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
สูง 175 นะครับความยาวนะครับ
นะครับท่านเดินทาง
อายุ6 ปีครับ
มาถึงแล้วนะครับ
ยาวหลายแท้ครับพี่น้องตัวนี้ครับ
เชิญครับ เจริญฟาร์ม
เจ้าทะเลทองนะครับ
ควายงามภักดีนคร นะครับแล้วก็
เจ้าทะเลทองนะครับ
ชอช้างฟาร์มควายงามนำกระบือของท่านนะครับมาที่
ลักษณะเขาที่กลางกว้างนะครับ เขากลางกว้างเลยครับ
ตัวที่มาที่ ประลัมพิธีเลยนะครับ
บานใหญ่ครับ
ที่หนึ่งนะครับเจริญฟาร์มควายงามภักดีนครนะครับแล้วก็
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
ชอช้างฟาร์มควายงามนะครับนราวิทย์นราพงศ์นะครับเชิญเลยนะครับเชิญที่
นี่ครับ ควายงามฟาร์มนะครับ
เวทีเราเลยนะครับ เชิญที่มาที่
นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับ
เวทีเลยนะครับ
ทะเลทองนะครับชื่อเจ้าทะเลทองครับ ขอโทษนะครับ เบอร์ติดต่อกันนี่เห็นบอกครับ
แม่นครับ
โอเคครับ
เชิญเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัด
095-946-3289 นะครับ
พร้อม
แล้วก็
แขกผู้มีเกียรตินะครับกำลัง เยี่ยมชม
061-953-2455 นะครับ ครับ เจ้าทะเลทองนะครับ
กระบือแล้วก็วัวนะครับอยู่ในที่พักนะครับ สำหรับท่านที่ได้รางวัลนะครับก็เชิญมาที่หน้าเวทีเลยนะครับฟาร์มควายด้วยนะครับก็ให้ความสนใจนะครับกับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงควายนะครับนี่เป็นมือฟันแท้เพศผู้
พี่น้อง เพศผู้ ฟันแท้
เป็นของท่านสจ.สุขสันต์นะครับ ไอ้ฟันแท้เพศผู้นะครับรางวัล
ได้แชมป์นะครับ นี่ครับ
นี่เป็นถือว่า สุดหล่อเลยนะครับ กระบือฟันแท้เพศผู้นะครับของท่านสจ
เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว ไม่ได้ถ่ายเลย ไปโรยมาที่ ไม้แอมมา
ถ่ายรูปก่อนครับ นี่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งนะครับกับ อันดับที่สองนะครับเพศเมียนะครับ
ครับณตอนนี้ในสนามนะครับก็มีโค
นะครับ
นะครับ ลงสู่สนามแล้วนะครับ โคชื่อพัมนะครับหมายเลข 2นะครับโคชื่อทองแดงนะครับทองแดงคุณทวี
ได้อันดับหนึ่งนะครับเจ้าของ ครับผม นี่ได้หมายเลขอันดับหนึ่งนะครับ
ขวัญมานะครับจาก
ฟันน้ำนมครับ
บ้านหันนะครับจากตำบลบ้านหันนะครับหมายเลข3นะครับ
รุ่นฟันแท้นะครับนี่รุ่นฟันแท้
คุณเดชณรงค์
ได้อันดับหนึ่งนะครับ
นราพลนะครับ
ของท่านสจ.สุขสันต์นะครับ
ตำบลบ้านแก้งนะครับ
ครับอันดับต่อไปก็เป็นควายที่นำมาโชว์นะครับอันนี้คือเจ้าเพชรตะวันครับ ซึ่งเพิ่นได้นำมาโชว์นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ฟังผู้บรรยายเพิ่นสิบรรยายให้เบิ่งนะครับ เจ้าของควายเพิ่นครับ นี่ครับเจ้าเพชรตะวันนะครับแชมป์ปีที่แล้วครับ ปีนี้ได้นำมาโชว์ครับนี่ครับ เอาเข้าสนามมาโชว์ครับ ฟังเจ้าของควายเพิ่นสิบรรยายครับ
ต่อมานะครับเชิญเจ้า
เพชรตะวัน
ค่ะการสวัสดีผู้จัดงานนะคะท่านประธานและก็พ่อแม่พี่น้องคนหักงัวควายทุกคนนะจ๊ะตัวนี้เห็นรอๆจังสี่คือแชมป์เก่าปีที่แล้วจ้ะพี่น้องก็ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ตัดสินให้เพชรตะวันได้แชมป์นะคะในปีที่แล้วเทศบาลตำบลโนนทองของเราก็ถือว่ากรรมการอยูนี่กตาถึงเพราะว่าหลังจากนั้นค่ะปัจจุบันเพชรตะวันได้แชมป์จากทั่วประเทศทั้งหมด13แชมป์นะคะในปีหนึ่งพี่น้องคิดเบิ่งว่าเดินทางทั่วประเทศเจอพ่อพันธุ์มาทุกจังหวัดทั่วประเทศเพชรตะวันคว้าแชมป์มาทั้งหมด13รางวัลค่ะพี่น้องแล้วก็แกรนด์แชมป์ล่าสุดที่ภาคเหนือนะคะจังหวัดแพร่แล้วก็แกรนด์แชมเปี้ยนก็คือควายที่งามที่สุดในสนามเพศผู้ยุห้วยแถลงพร้อมจ้ะพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาสำหรับเพชรตะวันเนี่ยจ้ะพี่น้องเห็นโตใหญ่ๆจังสี่เพื่อนเป็นควายนุ่มน้อยจ้ะพี่น้องอายุ3 ปี 10 เดือนค่ะ ยังบ่ทันได้ถึง4 ปีจ้ะพี่น้องฟันน้ำนมยังหล่นบ่ทันได้เบิดอยู่ได้จ้ะพี่น้องตอนนี้ฟันคู่ที่3กำลังจะหล่นค่ะพี่น้องหล่นไปแล้วซี่หนึ่งเหลืออีกซี่หนึ่งความสูงปัจจุบันอยู่ที่175ค่ะเดี๋ยวพ่อหมุนให้พี่น้องเบิ่งแหน่ สำหรับพันธุกรรมของเพชรตะวันนะจ๊ะเพชรตะวันนี่เพื่อนเป็น ลูกชายของรุ่งเพชรค่ะแม่เพื่อนเป็นแม่บัวขาวเป็นลูกสาวของดาวซีพีค่ะสำหรับควายตัวนี้เบิ้งแล้วแล้วพี่น้องเห็นว่าจ้ะ เห็นคำว่าเบิ้งแล้วแล้วบ่ผู้ใดก็ตามที่ ต่อให้เคยเลี้ยงควายหรือบ่เคยเลี้ยงควายก็ตามควายตัวนี้เบิ้งแล้วแล้วเบิ้งตรงใดก็ได้จ้ะพี่น้อง ไล่มาตั้งแต่หัวเลยจ้ะพี่น้อง ควายตัวนี้ถึงจะเป็นควายที่อายุยังหน่อย แต่ว่าเขากระบาลเขาใหญ่จ้ะ เขากำลังจะโค้งขึ้นไป เนื่องจากอายุยังบ่ทันได้เต็ม เขาก็เลยขึ้นส่ำนี้แล้วจ้ะ ไล่มาตั้งแต่อัตลักษณ์ควายไทยค่ะพี่น้อง อัตลักษณ์ควายไทยไม่ว่าจะเป็นตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องจ้ะพี่น้อง ถุงน่องขาว มีอัตลักษณ์ควายไทยครบทุกจุดจ้ะพี่น้อง และก็ จะเป็นกล้ามเนื้อค่ะพี่น้อง กล้ามเนื้อจะไล่มาตั้งแต่ตรงคอเลยจ้ะ อันนี้คือควายยังบ่ทันได้เต็ม 4 ปี จะสังเกตว่าคอนี่จะหนาเลยพี่น้อง แล้วก็ หลังตรงค่ะพี่น้อง ท้ายสวย กล้ามเนื้อตรงท้ายนี่จะเป็นมัดๆเลยนะจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่า เป็นท้ายหนาลึก ถ้าเกิดพี่น้องมีแม่พันธุ์ที่ ท้ายยังบ่ใหญ่บ่หนากะฝากเพชรตะวันไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พ่อพันธุ์อยู่ นำบ้านเขาน่ะดีเบิด แต่ว่าพี่น้องก็ต้องเลือกใส่เอาตามทุนของเจ้าของพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดสนใจเพชรตะวันกะตอนนี้ผสมจริงอยู่ที่ 5,000 บาทจ้ะพี่น้อง ประกันให้จนติด แล้วก็น้ำเชื้อ ซื้อ 10 แถม 5 ค่ะ 5,000 บาทให้ 15 หลอด ผู้ใดบ่มีถังน้ำเชื้อก็ซื้อไปฝากหมอผสมได้ หรือว่าหมอผสมบ่ทันได้มีน้ำเชื้อเพชรตะวันนี่บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ควายถึงไง น้ำเชื้อก็ราคาถูก บ่ผสมตัวนี้สิไปผสมตัวใดแม่นบ่จ้ะ กะฝากพี่น้อง ถ้านึกอีหยังบ่ออก บ่รู้จะใส่พ่อพันธุ์ตัวใดก็ใส่เพชรตะวันจ้ะพี่น้อง ทายาทรุ่งเพชร ตอนนี้เพิ่นอยู่ ชนัดประภาฟาร์มจ้ะพี่น้อง สามารถไปกดติดตามได้ อยู่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้ะพี่น้อง จังใดกะฝากเพชรตะวันนะคะ แชมป์เก่าจากอำเภอชุมแพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบ
เฮามาจากควายงามฟาร์มฮักนะคะ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ด้านหน้าคือเจ้าทะเลทองนะคะ ทะเลทองอายุเกือบจะ 7 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สังกัดอยู่ที่ควายงามฟาร์มฮัก บ้านหนองแซงใหญ่นะคะ ตอนนี้ทะเลทองนะคะ พ่อของเขาคือทองตีนโตค่ะ ส่วนแม่ของเขาชื่อว่าแม่ปีใหม่นะคะ เป็นสายปังแปดริ้วค่ะ กะทะเลทองนะคะ จุดเด่นของทะเลทองก็จะมีลำโตยาวค่ะ แข้งขาใหญ่ หัวโหนกนะคะ แล้วก็เขาใหญ่ค่ะ ตัวนี้ซอยเสริมโครงสร้างให้แม่พันธุ์แถวบ้านเขาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำเชื้อทะเลทองนะคะ ตอนนี้น้ำเชื้อทะเลทองมีจัดจำหน่ายนะคะ โดสละ 500 บาท ชุดละ 5,000 นะคะ 12 หลอดนะคะ สำหรับผสมจริงนะคะ ผสมจริงไปกลับนะคะ อยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ รับประกันที่ 3 ครั้งค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากผสมเทียมหรือผสมจริงกับทะเลทองนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจควายงามฟาร์มฮัก หรือว่าติดต่อเบอร์โทร 0619532455 ได้เลยค่ะ
ครับ เจ้าทะเลทองครับ โชว์ไปแล้ว
ฟาร์มควายงามนะครับ ลำดับที่ 3 นราวิทย์
เจ้าทะเลทอง นะครับ
นราพงศ์นะครับเตรียมกระบือไว้เลยนะครับ ซึ่ง ลำดับต่อไปนี้นะครับ
อันนี้เอามาโชว์นะครับ
เยี่ยมชมบ้าน
โชว์สื่อนะครับ
วิถีชาวโนนทองแล้ว
ตอนนี้ รีดน้ำเชื้อขายยังครับ
แล้วก็มอบถ้วย
รีดแล้วเหรอครับ
มอบ
หลอดละเท่าไหร่ฮะ
ให้กับ
500ครับ
หลอดละ500ครับ
ในป่าในส่วนที่ประกวด
ตอนนี้อายุหลายปานใดครับ
ท่านครับ
6 ปีครับ
6 ปีเนาะ
ในส่วนที่ยัง
ความสูงนะครับ
ส่วนที่ยังที่ไม่ได้รู้ผลนะครับ ก็เราก็
ว่าได้ความยาวหลายเนาะ
ก็จะ
ความยาว
ประกวดไปเรื่อยๆนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับ
ความยาวครับ
แต่ละฟาร์ม
สูง175นะครับพี่น้อง
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
นะครับความยาว
ท่านเดินทาง
อายุ6 ปี
มาถึงแล้วนะครับ
ยาวหลาย
เชิญครับ เจนฟาร์ม
เจ้า
ควายงามภักดีนครนะครับ แล้วก็ชอช้างฟาร์มควายงามนำกระบือของท่านนะครับมาที่
กลางกว้างนะครับ เขากลางกว้างเลยครับ
ตัวที่มาที่ประลัมพิธีเลยนะครับ
บานใหญ่ครับ
ที่หนึ่งนะครับเจริญฟาร์มควายงามภักดีนครนะครับ แล้วก็ชอช้างฟาร์มควายงามนะครับนราวิทย์นราพงศ์นะครับเชิญเลยนะครับเชิญที่เวทีเราเลยนะครับ เชิญที่มาที่เวทีเลยนะครับ
ทะเลทองนะครับ ชื่อเจ้าทะเลทองครับ ขอโทษนะครับ เบอร์ติดต่อกันนี่เห็นบ่ครับ
แม่นครับ
โอเคครับ
เชิญเลยนะครับ
095 946 3289 นะครับ แล้วก็ 061 953 2455 นะครับ เจ้าทะเลทองนะครับ
วัวนะครับอยู่ในที่พักนะครับสำหรับท่านที่ได้รางวัลนะครับ ก็เชิญมาที่หน้าเวทีเลยนะครับ
ครับคลิปนี้เบิ่งการประกวดควายนะครับเอาเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปไปเบิ่งการประกวดวัวประกวดงัวนะครับเอาคลิปนี้สวัสดีครับ